สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง เราทุกวันนี้อยู่ในสภาพอย่างไร แล้วเราจะพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร เราจะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา หลังจากนั้นไม่นาน พระนางมารีส่งรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเสคาริยา และทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่า พระวาจาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก ในสัปดาห์ที่สี่นี้ เทียนเล่มที่สี่ก็ถูกจุดขึ้น เทียนเล่มนี้เป็นเครื่องหมายแทนความรัก คำสอนของพระวาจาพระเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้ หนึ่ง ชีวิตเราคริสตชนเป็นชีวิตที่จะต้องปวารณาตัวเองเพื่อปฏิบัติความดีตลอดเวลา เพราะการปฏิบัติความดีนั้นคือพระประสงค์ของพระเจ้า นี่ก็มาจากจดหมายถึงชาวฮิบรู สอง คริสตชนทุกคนได้รับพระพร ได้รับพลังจากพระจิตเจ้า ก็ขอให้ ใช้พระพรที่เราได้รับ ยังประโยชน์แก่ตนเอง ด้วยการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และยังประโยชน์แก่ผู้อื่น ด้วยการแบ่งปัน ด้วยความรัก และความจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เสมือนหนึ่ง ที่แม่พระ เยี่ยมนางเอลิซาเบธซึ่งเราได้ยินในวันนี้ พี่น้อง ทุกวันนี้คริสตชนของเราอยู่ในสภาพอย่างไร สัปดาห์นี้คุณพ่ออยากจะเสนอ ห้าสิ่งในชีวิตที่คริสตชนจะต้องรู้ ประการที่หนึ่ง ไม่มีใครที่สมบูรณ์ครบครัน ทุกคนมีธรรมชาติของความบกพร่องในตัวเอง ทำไม ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระเจ้าอยากจะให้เรา เติมเต็ม ชอบคำนี้มาก คือเติมเต็ม ความพร่องนั้นให้สมดุล ช่วยเหลือกันและกัน เพราะบางคนนั้นก็บกพร่องทางด้านความคิด บกพร่องทางด้านคำพูด บกพร่องทางด้านพฤติกรรมการกระทำต่างๆ หรือนิสัย หรือแม้กระทั่งที่ทำเป็นประจำซึ่งเรียกว่าสันดานด้วยซ้ำ เราต้องให้อภัยแก่เขาด้วยความรัก เพราะเทียนสัปดาห์นี้คือเทียนแห่งความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ร่วมกับเรา ในครอบครัวที่ใกล้ชิดกับเรา ประการที่สองที่คริสตชนจะต้องรู้คือ ชีวิตของเรานั้นสั้นนัก คำคำนี้อาจทำให้หลายคนหดหู่ ไม่อยากจะทำอะไรหรือปลง เราจะตายเมื่อไหร่ไม่ทราบ จนบางคนถึงกับพูดว่า ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้หรือชาติหน้าจะมาถึงก่อนกัน ในการใช้ชีวิตของเรานั้น ให้ใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวัง อย่าประมาท บางคนลืมตาดูโลก ไม่ถึงนาที ก็ตาย เกิดไม่ถึงเดือนก็ตาย หรือไม่กี่ปีก็ตาย หรือบางคน สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือร้อยปีก็ตาย แต่ทุกคนมีชีวิตสั้น เมื่อมีชีวิตสั้นแล้ว ขอให้เราแต่ละวันตระหนักถึงคุณค่าชีวิตของเรา ทำชีวิตเราให้เกิดประโยชน์ เกิดผล และไม่โกรธแค้น ไม่เครียดจนตัวเองจะต้องตาย ให้เราเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมวันที่พระองค์จะมาหาเรา เตรียมความพร้อมดังคำอุปมาเรื่องหญิงโง่จำนวนห้าคน ที่มีตะเกียงแต่ไม่มีน้ำมัน ก็เหมือนกับชีวิตของพวกเรา ประการที่สาม คริสตชนทุกคนนั้น จะต้องเดินทางด้วยชีวิตที่ลำบากแน่ๆ ทำไมจึงพูดอย่างนั้น ชีวิตคริสตชนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พระเยซูคริสต์เจ้าได้บอกเราทุกคน ถ้าผู้ใดอยากติดตามพระองค์ ก็จงเลิกคิดถึงตนเอง และจงแบกไม้กางเขนของตน แล้วติดตามพระองค์ไป ดังนั้นจึงเป็นสามขยักที่เราจะต้องลำบาก คือหนึ่ง เลิกคิดถึงตนเอง สอง แบกไม้กางเขนของตนคือความยากลำบาก ความไม่ได้ดังใจของเราในแต่ละวัน ความหงุดหงิด สุขภาพที่ไม่สู้ดี ความไม่ได้ดังใจหวังของเราแต่ละวัน พวกนี้เป็นกางเขนของเราทั้งนั้น ไม่ต้องแบกของคนอื่น ให้แบกของตัวเอง แบกเสร็จแล้วไปยังไงต่อ ก็ติดตามพระองค์ ไม่ใช่ไปที่อื่น ติดตามพระองค์ ดังนั้นชีวิตของเราคริสตชนจะต้องลำบากแน่นอน เพราะเราเป็นผู้ติดตามพระองค์ พระองค์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ สุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง นกยังมีรัง แต่บุตรแห่งมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ นั่นเป็นคำพูดของพระเยซูเจ้า ประการที่สี่ ทุกชีวิตจะต้องมีการทดลอง ชีวิตคริสตชนของเรานั้นจะถูกทดลองความเชื่ออยู่เสมอ เราจำได้ไหม ปีศาจได้ทำการผจญล่อลวงพระเยซูเจ้าในถิ่นทุรกันดาร เมื่อครั้นพระองค์ไปบำเพ็ญภาวนา สี่สิบวัน สี่สิบคืน ชีวิตของเราคริสตชนก็ได้รับการทดลองด้วยปีศาจทุกวันเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทดลองล่อลวงในเรื่องปากเรื่องท้อง การครอบครองทรัพย์สิน และอำนาจกำกับคนอื่น ปีศาจทดลองพระเยซูเจ้าเรื่องแรกก็คือเรื่องขนมปัง เสกก้อนหินให้กินเป็นขนมปัง ประการที่ห้า คริสตชนจะต้องเชื่อมั่นว่ามีชีวิตนิรันดรจริงๆ ใครเป็นคนบอก ก็พระเยซูเจ้าบอกด้วยพระองค์เองว่า อย่าหวั่นไหวเลย จงเชื่อในพระเจ้า ในบ้านของพระบิดามีที่อยู่มากมาย เรากำลังจะไปเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน ดังนั้นชีวิตของพวกเราอย่าไปหลงตามคำที่มีคนยุแยงเราว่าชีวิตของเรา เรามีสิทธิ์ ชีวิตของเราใช้ซะ อย่าไปคิดถึงชีวิตหน้า ชีวิตนี้มีชีวิตเดียว ใช้ซะ นั่นเป็นคำพูดของคนฉลาด ที่พูดหลอกลวงคนโง่ให้กระทำ เหมือนกับปีศาจที่กำลังหลอกลวงเราอยู่นี้ เอาล่ะพี่น้องคริสตชนของเราสำหรับสัปดาห์ที่สี่นี้ เราจะทำอย่างไร ประการแรก ขอให้ทุกวันคิดถึงและขอบคุณความรักของพระที่มีต่อชีวิตของเรา ให้คิดถึงความรัก คิดถึงพระพร คิดถึงสิ่งที่เราได้รับดีๆจากพระองค์ แล้วขอบคุณพระองค์ด้วยความจริงใจ ประการที่สอง เราจงหาโอกาสเยี่ยมคนป่วย คนชรา คนพิการ คนยากจน อย่างน้อยหนึ่งรายในชุมชนของเรา อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ และไปเยี่ยมก็นำของฝากติดไม้ติดมือไปแบ่งให้กับเขาด้วย นี่เป็นสิ่งที่เราเตรียมใจของเราอย่างมีคุณค่า และประการที่สามที่เราจะต้องทำแล้วล่ะคือจงกลับใจและไปรับศีลอภัยบาปเถิด ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวลิตสาสาย